สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสาวๆ NMIXX แล้วก็ JYP กันนะครับในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับหลังจากที่ NMIXX นั้นเนี่ยได้มีการจัดงานแฟนไซน์ไปในงานแฟนไซน์ครั้งล่าสุดนี้ของสาวๆ NMIXX นะครับนอกจากแฟนๆหลายๆคนจะดีใจกันมากๆแล้วที่จะได้เข้าไปพบเจอกับสาวๆ NMIXX แบบหน้าใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็นำอัลบั้มนะครับไปให้สาวๆ NMIXX นั้นเนี่ยเซ็นกับมือเลยก็มีแฟนๆรวมไปถึงชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะครับที่หลังจากได้เห็นรูปภาพต่างๆที่ปล่อยออกมาจากงานแฟนไซน์ครั้งนี้ของสาวๆ NMIXX แล้วเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการจัดงานของทาง JYP ที่จัดงานแฟนไซน์นี้ออกมาได้แปลกๆการที่ให้แฟนคลับนะครับที่ต่อแถวกันเพื่อเข้าไปรอพบเจอกับสาวๆ NMIXX แล้วก็นำอัลบั้มนั้นไปให้สาวๆ NMIXX เซ็นกับมือเนี่ยทำไมจะต้องให้เหล่าแฟนคลับของ NMIXX นั้นนั่งอยู่กับพื้นนะครับโดยใช้การคุกเข่าสลับกันไปทีละคนทีละคนแฟนๆเนี่ยจะต้องคุกเข่าแล้วก็ใช้เข่านั้นขยับไปนะครับเพื่อต่อแถวคุยกับสาวๆ NMIXX แต่ละคนซึ่งภาพที่ออกมาจากงานแฟนไซน์ครั้งนี้เนี่ยดูแปลกจริงๆนะครับสาวๆ NMIXX ทุกคนนั้นนะครับก็นั่งอยู่บนเก้าอี้แต่ว่าแฟนคลับนั้นเนี่ยกลับต้องนั่งแบบคุกเข่าเพื่อพูดคุยกับสาวๆเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยพอดีกันไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงของ NMIXX ทุกคนนะครับรวมไปถึงส่วนสูงของแฟนคลับถ้าจะให้พอดีเสมอกันแล้วก็พูดคุยกันได้ง่ายๆเนี่ยแฟนคลับจะต้องคุกเข่าลงไปเพื่อพูดคุยกับสาวๆชาวเน็ตเนี่ยก็เลยรู้สึกเกิดความไม่พอใจขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้ของ JYP โดยได้รวบรวมรูปภาพนะครับแล้วก็นำมาโพสต์ในชุมชนออนไลน์หรือว่าเว็บบอร์ดของทางเกาหลีโดยได้มีการตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าความขัดแย้งในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับการปฏิบัติของแฟนๆในงานแฟนไซน์จากสาวๆ NMIXX ซึ่งหลังจากที่ปล่อยภาพนี้ออกมานะครับก็มีชาวเนติเซนจำนวนไม่น้อยเลยที่ออกมาพูดถึงการเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานแฟนไซน์ครั้งนี้ของสาวๆบางคนนะครับก็บอกว่าทำไมสมาชิกจาก NMIXX ถึงได้นั่งบนเก้าอี้แต่แฟนคลับของพวกเขาทำไมถึงต้องใช้เข่าในการทรงตัวเพื่อพูดคุยกับศิลปินมันไม่แฟร์หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าท่าทางในการเคลื่อนย้ายของพวกเขานั้นเหมือนปูมากๆเลย JYP ไม่เห็นหรอว่ามันค่อนข้างจะลำบากกับการเคลื่อนย้ายตัวเองแบบนี้มันว่าทางค่ายน่าจะจัดการเรื่องที่นั่งได้ดีกว่านี้นะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่านี่เป็นเรื่องปกติหรอที่แฟนคลับจะต้องคุกเข่าเข้าหาศิลปินแต่ศิลปินกลับได้นั่งบนเก้าอี้สบายๆฉันว่ามันไม่ปกติเลยนะทุกคนควรได้รับความเสมอภาคคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าพูดถึง JYP อย่างเดียวเลยแค่การวางเก้าอี้เพิ่มให้กับเหล่าแฟนคลับนั้นมันยากมากขนาดนั้นเลยหรอทำแบบนี้มันเรียกว่าอะไรกันและก็ยังมีคอมเมนต์นะครับที่บอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่บ้ามากๆเลยทำไมเหล่าแฟนคลับพวกเขาจะต้องคุกเข่าเข้าไปหลังจากที่เสียเงินไปมากมายเพื่อให้เข้าร่วมงานครั้งนี้ได้มันไม่แฟร์สำหรับแฟนคลับและมันก็ไม่เป็นผลดีต่อสาวๆ NMIXX เลยอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าสถานที่จัดงานนั้นทางค่ายควรเลือกให้ดีกว่านี้หรือเปล่าถ้าหากว่า ตำแหน่งที่นั่งต่างๆ มันไม่สามารถจัดงานออกมาให้ดูดีได้ แบบนี้ทำให้สาวๆ NMIXX ถูกต่อว่ารวมไปถึงแฟนคลับต้องไปพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเจอ พวกเขาไม่ได้เข้าไปฟรีๆนะ ทุกคนต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อทุกอย่างเข้าไปแลกกับงานครั้งนี้ ฉันรู้สึกว่าอยากให้ทาง JYP ออกมาทำอะไรบางอย่าง นี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตออกมาพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องราวในงานแฟนไซน์ของสาวๆ NMIXX ที่เกิดขึ้นนะครับแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยที่เข้าไปในงานเวลาต่อแถวเข้าไปรับลายเซ็นหรือว่าเข้าไปพบเจอพูดคุยกับ NMIXX ทุกคนนะครับก็จะต้องมีการนั่งชันเข่าขึ้นมาเพื่อให้ความสูงของเหล่าแฟนคลับแล้วก็ NMIXX นั้นเนี่ยเสมอกันทำให้การพูดคุยหรือว่าการยื่นอัลบั้มให้เซ็นนั้นเนี่ยเป็นไปได้ง่าย ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดในครั้งนี้นะครับแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตนั้นแทบจะไม่ได้ต่อว่าสาวๆ NMIXX เลย แต่คนที่โดนต่อว่าอย่างหนักเลยนะครับนั่นก็คือทาง JYP หรือว่าค่ายต้นสังกัดนั่นเอง เพราะว่าสถานที่จัดงานหรือว่ารูปแบบการจัดงานต่างๆเนี่ยต้องผ่านทางค่ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งการที่ทำแบบนี้นั้นเนี่ยแฟนคลับแล้วก็เหล่าชาวเน็ตหลายๆ คนก็บอกว่ามันไม่ค่อยสมควรที่จะให้แฟนคลับที่เสียเงินเข้าไปในงาน ต้องมานั่งชันเข่าแบบนี้แล้วก็ขยับต่อแถวกันไปเรื่อยๆ และภาพที่ถ่ายออกมานั้นนะครับมันดูไม่ดีเลยที่เหล่าสมาชิกหรือว่าเหล่า member จาก NMIXX ทุกคนได้นั่งบนเก้าอี้ แต่ว่าแฟนคลับนั้นต้องชันเข่าและต่อแถวกันเข้าไปหาแฟนคลับบางส่วนนะครับก็เป็นห่วงมากเลยว่า NMIXX นั้นเนี่ยจะถูกต่อว่าตามไปด้วย แต่ก็มีหลายๆ คนเลยที่เข้าใจนะครับว่าเนื้อหาของงานทั้งหมดเนี่ยต้องผ่านทางค่ายเท่านั้น เด็กๆ NMIXX เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ร่วมออกแบบงานนี้ด้วย ดังนั้นถ้าอยากจะโจมตี หรืออยากจะคอมเมนต์ให้มีการปรับปรุง หรือว่ามีการแก้ไขอะไรควรคอมเมนต์ไปยังค่ายโดยตรง ถึงจะถูกต้องแล้วก็ตรงจุดตรงประเด็นที่สุดนะครับ และสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของสาวๆ NMIXX นั้น เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับรู้สึกยังไงกันบ้าง หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยถ้าให้ตามความจริงก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะครับที่แฟนคลับจะต้องนั่งชันเข่าแล้วก็ต่อแถวกันขยับเข้าไปทั้งๆที่เสียเงินซื้ออัลบั้มไปจำนวนไม่น้อยเลย เพื่อให้ได้ไปเจอกับเด็กๆ ในงานครั้งนี้นะครับทางค่ายเนี่ยค่อนข้างจัดงานมาได้ไม่ค่อยโอเคจริงๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับอย่างที่ชาวเน็ตเขาพูดกันไว้เลย ถ้าจะแนะนำหรือว่าติเตือนให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรเนี่ยควรคอมเมนต์ไปถึงค่ายหรือว่าพูดถึงค่ายโดยตรงจะดีกว่าเด็กๆ NMIXX เนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือว่าไม่ได้มีส่วนออกแบบงานนี้นะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ